กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเป็นหยังพอเที่ยงต้องมาเปิดคลิปอยู่ต้นกล้วยอีกครับผมเพราะว่ามาติดตามตัวเลขกับพ่อเตี้ยครับผมงวดที่ผ่านมานี่หลุดพลาดไปอีหลีครับผมท่านผู้ชมก็กราบขอโทษขออภัยนะครับผมเนาะแต่ว่าเลขเพิ่นก่อนจะพลาดเพิ่นก็เข้ามา2งวด3งวดพุ่นเด้ เข้ามา2งวด3งวดครับผมถึงว่ามาพลาดมาหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับผมเนาะก็ต้องมาติดตามอีกคือเก่าล่ะครับผมพ่อเตี้ยว่าอุ้ยฝันตั้งแต่ต่องวดต่อวีกว่าซั่น ย่างออกจากต้นกล้วยนี่แหละครับผมเป็นแม่ตานี แต่ว่าได้ยินแต่เสียงบ่เห็นโตครับผมห้องบอกเลข3โตเลขงวดนี่บ่บอก2โตว่าย่านได้หน่อยเพิ่นว่าเคยบอกมาถึกแล้ว91ก็บอก61กับพอเที่ยงก็บอกอยู่แล้วว่า6กับ9จะเดียวกันเนาะก็มาบอกก็ถือว่าเขาครับผม24ก็บอก2โตเขาตรงเป๊ะแต่งวดที่ผ่านมาเพิ่นบ่ได้มาครับผม แต่ว่าเลขเพิ่นเกิดก็เลยบอกเขาครับผมเลขที่พอ เตี้ยบอกก็เลยบอกเขางวดนี้แม่ตานี่มาอีกแล้วว่าซั่นบอก2ตัวไปโอ้ยซื้อกับพ่อปานนั้นเนาะได้กับพ่อได้ค่าปลาทูป่นดอกเพิ่นว่าเพราะว่าบ่ได้ซื้อกันหลายเอา3ตัวงวดนี้ให้ได้เงินแสนเลยเพิ่นว่า แม่ตานี่บอกครับผมเอ้าแต่ว่าตัวเลขสิเป็นตัวใดเรื่องราวสิเป็นจังไดเดี๋ยวไปฟังจากปากพ่อเตี้ยเองเนาะครับผมเนาะไปครับบ่หลายอย่าห่างไปฟังชัดๆว่าเลข3ตัวที่แม่ตานี่ไปบอกพ่อเตี้ยนี่เป็นเลขตัวใดชุดใดถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่ไปฟังชัดๆจากปากพ่อเตี้ยเองครับผมแต่ก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับพ่อเตี้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อเตี้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝันใหม่ๆแม่มาดว่าสั่นครับผมท่านผู้ชม
มาเป็นตัวอะไร
ฮะ
เพิ่นมาเป็นตัวอะไร
มาเป็นตัวเลยบ่พ่อมาบอกเป็นตัวเลยบ่ บอกเป็นตัวนี่ก็แล้วแต่คนนำได้ขันแมนแมนตานี่นี่โอ้แน่นอนเลย
คันคืองวดจัน24นั่นบ่ อันขึ้นเลขสิออกนั่น ก็มาอีกแหละ อย่าลืมเด้อ24เพิ่นน่ะ
ครับ
ก็มาบอกเป็นตัวจังซั่นล่ะ มาว่ะ จังได๋ก็แม่นแท้ มันก็ออก324
แม่นครับผมงวดนั้น
งวดนั้น
อันนี้เป็นแม่ตานี่หรือเป็นไผพ่อ
ก็เป็นผู้หญิงคือเก่าหั่น
เป็นผู้หญิงคือเก่า
มาบอกนั่น
เป็นผู้หญิงที่ว่าห่มผ้าขาวจังซี่บ่
ก็บ่เห็นได้ตัวนี้ บ่เห็นโตแต่ว่าให้ได้ยินเสียงได้
อ๋อได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียง
เนาะครับเนาะ
ว่าอัน359เด้อเพิ่นว่า
359ห่วย
359
มันสิคือกันกับเลขน้องอันบุญเส้นได้บ่นี่ แม่นบ่บ่แต้ม
ครับ
จำเลขน้องบุญเส้นได้บ่
น้องวุ้นเส้น
เออ
อีบุญเส้นอีน้อยๆมันร้องเพลงน่ะ
น้องวุ้นเส้น
โอ้ย359บ่ของพ่อ ของน้องนั้น593 อ๋อเป็นได้ยินแต่เสียงวันสาพ่อ
ได้ยินแต่เสียง
แต่ว่าเสียงไม่ยิ่ง
เสียงผู้หญิง
เป็นคนหนุ่มหรือคนเฒ่า
593
ของพ่อ
มันก็ตัวเดียวกัน
ครับตัวเดียวกันเลย แต่ว่าเพียง
เพียงแต่ว่ามันสลับ
มันสลับกัน ของน้องวุ้นเส้นนี่593ของพ่อเตี้ย359แม่นบ่
395
395
395
395เจ้าก็คืออยู่เด้
มันสลับ
ครับ
เลขมีหานี่ คิดว่ามันสิแม่นอยู่เด้เพราะว่าเป็นจังไดคือว่าจั่งซั่นหามาหลายแฮงเนาะงวดหนึ่งหันเนาะ
ครับ
เลขท้ายสองตัวเลขสามตัวจังซี่แหมสามตัวหน้าสามตัวท้ายมีแต่เลขห้า
มาแต่มันออกก็ไปเขียนไว้อยู่ในแป้นห้องน้ำ
แม่นบ่พ่อ
มาแต่มันออกยามได้ก็ไปเขียนไว้งวดนี้งวดนี้
เพิ่นมาในลักษณะจังไดพ่อเอาเว้าสู่ฟังแหน่
ก็บ่เห็นได้ ในฝันน่ะบ่เห็นได้แต่ว่าหันได้ยินน่ะ
ได้ยินเพิ่นเว้าออกมาเลย
เออ เนี่ยเพิ่นเคยมาบอกน่ะ เพิ่นมาแต่ละเที่ยวนี่จังซี่นี่ มานี่คันแม่นบ่ตัวอัน คักๆอีหลีนั่นมาบอกอีกได้ ฮอดมื้อออกมาอีกได้ มื้ออื่นนี่สิออกเด้อท่านมื้อแลงนี่ก็มาแล้วเนี่ย
อ๋อ อืม
เจ้าอย่าลืมเด้อโลดนะ
เพิ่นสิมาย้ำ
มาย้ำสองเก่าเที่ยวหนึงหั่นพะหลงบัดนี้
อ๋อ
ตอนนั้นอ้ายบ่ทันตายนะ อ้ายผู้ใหญ่บ่ทันตาย
ครับ เอาสิพ่อให้ถามแหน่ พ่อคิดว่าเป็นผีที่ว่าย่างมาทางหัวเรือนหรือว่าสิเป็นแม่ตานี เสียงแนวนี้
สงสัยว่าจากกกล้วยอยู่
อ๋อ
แต่ว่าเราก็กัน คิวได้บ่ว่าเราบ่คิวได้
คิ้วคันทางมาทางแม่ตานีนี่คิ้วพอเที่ยงจำได้ผมจำได้ว่าพ่อเคยบอกผมสองครั้ง งวดนั้นมันออกอิหยังน้อเพิ่นมาบอก6มาบอก อิหยังน้อ61มันออก91งวดหนึ่ง บอกตัวเดียวนั่นบัดนี้ก็มาบอกอีก24 24นี่พ่อว่าเพิ่นมาย้ำ
61มา61บัดนี้มันออก91โอ้ยของเด็ก6มันหมุนได้หรอ
ครับ
เด็ก6มันหมุนเป็นเลขเก้าก็ได้
งวด324ก็มาบอก24แต่ว่ามาย้ำโค้งสุดท้าย
แม่น มาย้ำขึ้นสุดท้ายอีกเลย
ครับแต่ว่างวดหนึ่งหันบ่แม่นแม่ตานีแต่ว่างวดนี้เป็นเสียงเพิ่นแน่นอน
บ่มา เสียงเพิ่นน่ะนะโดด
อืม
เพราะว่าเป็นผู้หญิงมานะ
ครับ
มาสิมาจัก คนสองคนนี่ล่ะ
คุยกันมา
เพิ่นมานำกันนั่น
คุยกันมา
ได้ยินเสียงเพิ่นออกกัน ตัวใดล่ะเพิ่นว่าเพิ่นบอกกัน395เพิ่นว่า เพิ่นบอก
395
395เพิ่นว่าเพิ่นบอกกัน ว่า
สองตัวเพิ่นได้บอกอยู่พ่อ
บ่
บอกสามตัวชุดเดียวเลยหางเดียวเลย
เทื่อเดียว บอกเทื่อเดียว
สาม
ซ้ำเพิ่นบอก24นี่ล่ะ24เด้อเพิ่นว่าก็เทื่อเดียวเลย
อืม
บ่ได้เว้าหลายเทื่อว่าซั่นเถาะ
ครับ
เที่ยวหนึงหั่น29นั่นฝันนั่นโตงวดได้บ่เทื่อนี้มื้อเลขสิออกฝันอีกเจ้าอย่าลืมเด้อเพิ่นว่า29ว่าซั่น
อืม
แจ้งตามาก็บอกยายไหมเฮ้ยเจ้าซื้อ29ให้ข่อยนี่เด้อเลยบอกเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็ซื้อ280ไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นอยู่อันนิคม
เออ
เลขออกบ่นี่เพิ่นก็โทรมาว่าเลขออกตัวใด29ว่าซั่นดอกเขาขอกินเบียร์เพิ่นแซวอยู่
<laughs>
มันเป็นเงินบ่แม่นน้อยได้แม่นบ่ล่ะเงิน280 ซื้อ
ครับ ห่วย280ก็ได้บ่น้อยแล้ว หลายเติบอยู่นะว่าแต้มเนาะ
ครับหลายเติมแล้วครับ250ก็สิได้
โอ้นี่เพิ่นมาต่องวดเลยเหมือนเพิ่นมาเมื่อคืนนี่ว่าแต่เมื่อคืนก่อนนี่พ่อ
แม่ มาเมื่อคืนนี่ตัวนี้
เมื่อคืนนี่เลยจังไดก็แม่นแม่ตานี่แน่นอน
มาแต่ทางนี้
นานมา
ได้ยินเสียงมา
ทางต้นกล้วย
โอ้ทางต้นกล้วยคือเก่านะครับเนาะ
อืม
อันกูเทื่อนั่นครับลางเทื่อเพิ่นมาแต่ทางนั้นน่ะ
ครับ
ย่างนำทางมาก็รอดเขามานี่วันนี้
คัน
ก็รอดกำลังมา
คันมาทางนี้เพิ่นมาหลายเนาะ
มาหลายเลย
โอ้ครับ
โซกันมา
เป็น10กว่าพุ่นได้มาน่ะโซกันมาเป็นแซวๆได้
โอ้ครับ
เพิ่นมาน่ะสองกลุ่มมาน่ะ
ครับ
ก็มาบอกกันมาบอกว่า61ว่าซั่นเที่ยวหนึงอ่ะมันมาออก91นั่น
แต่ว่าอันนี้มาจากต้นกล้วยจังได๋ก็ว่าแม่ตานี่คักๆอืม
มาที่ทางนี้ล่ะเนี่ย แต่ว่าหันบ่เห็นว่าซั่นตัว
ครับบ่เห็นตัวได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียง ได้ยินแต่เสียง
ตัวไหนก็พ่อ
395
395โอ้จำได้เลยครับผมท่านผู้ชมพอยังจำได้อยู่เอานะครับผมเนาะก็สิประมาณนี้แหละครับผมเอายกให้พี่น้องเพิ่นได้แคปหน้าจอได้พ่อเพราะว่ามันทั้งก็ต้นงวดตรงวิกเนาะครับผมเนาะ
งวด มันบ่เข้างวดนี้ก็บ่แน่บ่เทื่อมันเข้าเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นครับเพราะว่าแม่ตานี่
คันมันเข้าก็นำเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
เพิ่นให้หางเดียว
สาม
สองตัวเพิ่นก็บ่ให้
395เป็นแม่ตานี่มาบอกต่องวดต่อวีกเลยครับผมท่านผู้ชมยางมาจากทั้งต้นกล้วยเงากล้วยที่ว่ามันออกปีกลางลำต้นล่ะครับผมท่านผู้ชม เพิ่นมาบอกพ่อเตี้ยละสองเทือครับผม61มันออก91 24ออก24ตรงเป๊ะครับผมงวดนี้มาล่ะครับผมแต่งวดที่ผ่านมาเพิ่นบ่มา งวดมันออก25เอา852นั่นบ่มา งวดนี้มาบอกครับผม 395
เที่ยวนึงหันบ่ล่ะอันฝันว่าอันอ้ายบ่ให้ไปเฮ็ดงัวให้นั่นอ้ายน่ะเกิด05
อ๋อเจียวนั่นกระทึก
เออ
แม่นอยู่ครับพ่อเตี้ยนี่
ได้100นึง
พ่อเตี้ยก็แม่นอยู่ครับผมท่านผู้ชมตามที่
มาออก 06นั่นได้100นึง
อืม เอานะครับผมเนาะท่านใดชื่นชอบลองแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชม 395 395 เป็นเลขแม่ตานี่มาบอกครับผม
เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย บ่เทื่อมันเข้าถึงสามตัว
ครับผม
ตัดเอาเด้อ
ตัดเอาบ่มัก3ตัวตัดเอาเนาะพ่อเนาะ
บ่มักสามตัวก็ตัดเอา
แต่ว่าพอเที่ยงว่ามันสิมา3ตัวตรงๆนี่ล่ะเป็นงวดที่3เพิ่นมาบอก เอาท่านใดเข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคเด้อครับผมซื้อ395ถือตรงๆเต็มๆเนาะครับผมเนาะถ้าบ่มักก็ตัดเอาคือพอเตี้ยว่าครับผม 3993 3553 9559ครับผมแต่พอเที่ยงก็จะย้ำอยู่ตลอดครับผมถ้าตัด2ตัวอย่าลืม9กับ6เป็นเลขตัวเดียวกันครับผมกับ6หาไปจักน้อยเนาะครับผมเนาะเอาอาจารย์ทุกท่านให้ผู้ชมทุกท่านให้โชคดีโชคหมานครับผมแคปหน้าจอเป็นแคปไปเบื้องครับผมแคปบ่เป็นเอาสมุดปากกามาจดไว้ครับผมสุดท้ายนี้ทุกท่านโชคดีโชคหมานคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นของซอยค้าซอยขายสีผึ้งน้องช้างผู้ใดได้ไปซอยค้าซอยขายไปฟังรายละเอียดจากปากปูได้เลยครับผมขอบคุณพ่อเตี้ยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ใส่เห็นผู้ใส่หลง หรือว่าเอาไปซอยขาดซอยขาย เคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาดซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานจิตบ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้งาสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณอยู่ด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้น ก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนว่า <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ รัตนบลคือปู่รอดทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาน
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา